เชิญครับ
โอ้
ได้ เดี๋ยวเรามาเช็คเสียงกันทีละคนเลย
ครับ
ว่ามาเชียร์ใครกันบ้างนะครับขอเสียงแฟนคลับคชาหน่อยเร็ว คชาพอใจไหมครับเสียงประมาณนี้
โอ้เหลือล้นครับ
เหลือล้นแต่ว่าคชามาไกลขอให้มันดังกว่านี้ได้ไหม
โอ้โห คนเยอะมากจริงนะฮะ
ตอนนี้ชั้นหนึ่งขนของหนีแล้วนึกว่าไฟไหม้ โหเสียงกรี๊ดอย่างก็หวอนะฮะ
คนต่อไปขอเสียงให้เฟรมหน่อยเลย โอ้โห
โอ้โห แม่ ไม่อิ่มไม่หยุดเสิร์ฟ แต่ผมว่าจบแล้วจบแล้วไม่มีละ ขาดอะไรไปไหม มีใครกรี๊ดหนุ่มคนนี้ขอเสียงแฟนคลับต้นหน่อยแล้ว
โอ้โห
คุ้มแล้วที่เข้ามาอยู่ในบ้าน AF นะฮะเรียกว่าแฟนคลับให้การตอบรับดีมากๆตลอดเลยนะครับ
ครับ ครับผมและแน่นอนนะฮะตอนนี้มีซิงเกิลของต้นออกมาแล้วแล้วก็เปิดที่ฮอต9
ในสตูดิโอก็เปิดด้วยก็ดีใจมากยังไงก็ขอฝากเพลงมาด้วยแล้วกันนะครับเธอมีเวลาฟังแค่ไหนครับ
ครับ
ครับผมอีก
ดีนะครับ
สองท่านครับผมตอนนี้ก็มีเพลงของตัวเองแล้ว
เลิศ
อัดเสร็จเรียบร้อย
ใช่ครับ
อัดเสร็จเรียบร้อย
แล้วครับ
อัดเสร็จเรียบร้อย
แล้วกำลังจะทยอยปล่อยให้กับแฟนๆได้ยิน
เร็วๆนี้ครับ
เร็วๆนี้ชื่อเพลงแอบบอกได้ไหมว่าชื่ออะไรของแต่ละคน
ครับ
อะไร
อะไรนะ
อะไรนะเธอไม่เป็นไรแต่ฉันเป็นเหรอ
โอ้โห เพลงผมหรือเปล่า ใช่ เธอมีเวลาฟังณจุดนี้แค่ไหน
โอ้โหยาวจริง
โอเคเพราะฉะนั้นติดตามของเพลงของทั้งสองคนแล้วกัน
แล้ว ใกล้จะปล่อยแล้วนะครับแต่ถ้าเกิดคุณอยากจะให้เราเปิดเพลงของ AF ทั้ง3คนบ่อยๆเนี่ยเอาขนมมาฝากเราได้นะฮะขนมมาฝากเราบ่อยๆเราเปิดบ่อยพูดเล่นนะฮะของมาเยอะแล้วกันตอนนี้ไม่รู้ว่าทั้งคนดูทั้งหมดเนี่ยพร้อมจะฟังทั้ง3คนร้องเพลงหรือยังฮะ
ครับ
เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวผมขอโชว์ของก่อนดีกว่าเพราะว่าจะมีการมาประมูลนะครับ
ครับผม
ของนะฮะซึ่งเรารู้ว่ามีคนหนึ่งเล่นกีตาร์เป็นแต่นี่คือกีตาร์ในแบบอีสานครับ ของใครเนี่ยของเฟรมเหรอหรือของใคร
ครับผมของผมครับ
เฟรมครับ
แบกมาจากขอนแก่นเลยนะครับพี่
คือตอนนี้เนี่ยน้ำท่วมอยู่หลายพื้นที่มีบ้านใครโดนไหมครับทั้ง3คน
โดนครับ
หนักไหมหนักไหม
พอตัวครับ
พอตัวเรื่อยๆนะอยู่เลยนะฮะ
ความพิเศษยังไงครับต้นเสื้อตัวนี้
ก็ใส่ตั้งแต่ปี 1แล้วครับ
ครับ
ตอนนี้ก็จะขึ้นปี 3แล้ว
โอ้โห
อ๋อ
แล้วใส่ทุกวันแล้วไม่เคยซักด้วยนะ โอเคไหมฮะต้องซักไหม
ไม่ต้องครับ
ไม่ต้องเลยเอากินไปได้เลย
ไม่ต้อง
และ แฟนคลับของอีกหนึ่งท่านต้องเป็นคนไฮโซเท่านั้น คุณรู้ไหมว่าความพิเศษมันอยู่ตรงไหน ทำไมอ่ะอันนี้
คือมันมีความพิเศษด้วยนะ คือเป็นเคส iPhone 4 นะฮะ แต่ว่ามีการเขียนมีการสกรีนคชากับ เต๋า ทำได้ไงอ่ะทำได้ไงมาจากไหนอ่ะ
คชากับเต๋า
ครับผม
คือ
ก็เคสสองอันนี้ก็ไม่มีอะไรพิเศษครับแค่เป็นของคชาของเต๋าแค่นั้นเอง
คือมันไม่ได้มีเรื่องอะไรนอกจากนี้นะคือหลังไมค์ก็ไม่ได้มีอะไรนะฮะแต่ผมจะบอกว่าเคส iPhone เนี่ยเป็นส่วนหนึ่งที่คุณคชาคุณเต๋าเนี่ยเขาเอาแนบหน้าไว้ แล้วคุณเนี่ยได้เอาไปแนบหน้าคุณโอ้โหนะฮะทั้ง3ชิ้นนะครับเดี๋ยวจะได้ประมูลกันตอนท้ายรายการแน่นอนนะฮะ
ครับผมรอก่อนแล้วกันนะฮะหลังจากที่ทั้งสามสุภาพจังเลยนะแฟนคลับ
เต๋า
AF นะอยากค่ะ
เต๋า เต๋า
อ่ะ
อ่ะเดี๋ยวเอาของเก็บก่อน
เดี๋ยว ผมขอเก็บของก่อนเดี๋ยวให้คชาไปคุยกับเต๋าด้านหลังก่อนนะฮะ อ๋อที่กด ชัดๆก็คือคุยกับเต๋าใช่ไหมจะได้รู้ไว้
โอเคมาโอเคงั้นเดี๋ยวมอบเวทีนี้ให้กับทั้ง3หนุ่มจาก AF ครับ